สำบายดีพี่น้องป้องปายที่เคารพและคิดถึงสู่ผู้สู่คน มาอีกแล้วพี่น้องป้องปาย มื้อนี้แม่ยายนาผีบ้าผีบอ แม่ยายบัวผันบ้าป่วงเอาหวยมาฝากพี่น้อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นพะนะ ไอ้หวยเจ้านี่ เพิ่นถืกมาตลอดพี่น้อง บาบ่เกินงวดหนึ่งหรือสองงวดก็เข้าอีกคือเก่า งวดที่แล้วสามตัวเพิ่นให้มา 109 ว่าซั่น แล้วก็ 09 แล้วก็ 61 เพิ่นบอกว่า 61 ล่าง แต่มันไปออกบนพี่น้อง ก็ถือว่าแม่นมากอยู่เนาะ เอามาติดตามกัน ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใด บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบพี่น้อง เทื่อมันถืก ใบหนึ่งก็ได้ปลาทูหลายเข่งอยู่ซั่นดอกหวา เนาะ หวยเพิ่นมันถืกเรื่อยก็เลยเอามาฝากกัน เทื่อว่างวดนี้เพิ่นเข้าอีก หวยเพิ่นจะเข้าอยู่เรื่อยๆ งวดก่อนไปพุ้น แม่ยายนาก็ได้นำเพิ่นอยู่ งวดนี้ให้มาแล้วพี่น้อง สามตัว 964 64 แล้วก็ 38 ว่าซั่น ว่าซั่นพี่น้อง ว่าซั่น ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อผู้ใดมีโชคมีดวงเนาะ หาเพิ่นเข้าอีก เห็นเพิ่นถืก เห็นเพิ่นเข้าดู ก็เลยอยากเอามาฝากพี่น้องป้องปายคอหวยทั้งหลายซั่นดอกหวา ซั่นดอกหวา ลองดูนะคะ เผื่อมีโชค สามตัวบนเพิ่นก็ให้มา 964 แล้วก็ 64 แล้วก็ 38 ลองเสี่ยงดวงเบิ่งพี่น้อง เผื่อมีดวง เผื่อมีโชค ผู้ใดถืกลอตเตอรี่ ถือว่าผู้นั้นมีบุญหลายพี่น้อง ได้เงินเทวดา แม่ยายนาว่าได้เงินเทวดาเนาะ เป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะพี่น้องเนาะ มาลองดู ขอให้แฟนคลับสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Thank you for watching. See you again. Merci beaucoup pour les visions. À bientôt.